สวัสดีครับผมแมงภูชาแนลนะครับ
จะเย็บยังไงก็ช่าง
ตอนนี้ก็นับเงินกฐินอยู่นะฮะ FC
ครับ ขอให้อย่าหลุดไปแม้แต่บาทเดียวนะครับ หากมีใครร่วมบริจาคมาแม้แต่เพียงบาทเดียวเราต้องแถลงเราต้องแจ้งเราต้องลงยอด นะครับ มีหนังสติ๊กบอก ใครมีหนังยางไหมครับ มีหนังยางไหมหนังยางหนังยาง ลงครัวมีหนังยางไหมครับขอสักกำหนึ่ง พี่วางไว้ก่อน ไม่เป็นไรครับเนี่ย นะครับ ทุกท่านครับเงินกฐินตัวนี้เป็นเงินบริสุทธิ์ที่ ผู้มีจิตศรัทธาได้ทานบุญมาแล้ว ทุกท่านที่ได้ทานบุญมาแล้วได้อานิสงส์นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับวันนี้พี่ๆท่านผู้ใหญ่ หลายๆท่านอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นสักขีพยานในการนับเพื่อที่จะแจ้งยอด ให้กับพี่น้องบ้านกวนบุญได้ทราบว่า
ตอนนี้กำลังนับยอดกฐินอยู่นะฮะ
ยอดกฐิน
FC
เท่าไหร่นะครับ บนโต๊ะมีพระแจกด้วยเหรอตรงนั้นน่ะเดี๋ยวต้องมีพระแจกแน่ๆเลยสงสัย เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวให้พระคุณเจ้าเป็นคนแจก ทุกท่านครับ มาแล้วหนังยางมาแล้วหนังยางมาแล้วพี่หนังยางมาแล้วครับ ส่งหนังยางมาทีขอประทานโทษนะครับ พี่ครับหนังยางครับ นะครับ อันนี้มัดปึกละเท่าไหร่ครับ เอาวางบนพานนั่นเลยครับมัดปึกละเท่าไหร่ก็ว่าไป นะครับเดี๋ยวใครจะต่อยอดกฐินรอแป๊บนึง อ้าว กองแรกมาแล้วครับ100,000นะครับเดี๋ยวรอดูแป๊บนึงนะนี่ขนาดนิดเดียว 100,000แล้วนะครับ
กองแรก 100,000 นะฮะ
สงสัยจะ3 ล้านเหรอเฮ้ย สงสัยจะ3 ล้านเลยพี่น้องที่บ้านกวนบุญต้องมาดูนะครับ แต่วันนี้เรามีสักขีพยานทั่วโลกครับเนี่ยคือติดตั้งกล้องทั้งหมดเกือบกี่ตัว 40-50-60 ตัว มีการถ่ายทอดสดออกไปฝั่งนู้นก็มีนะครับฝั่งนี้ก็มีครับ เนาะ นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ตรงนี้ก็คือเป็นเงินที่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญมานะครับ นะฮะ นับนะครับช่วยกันดูด้วยนะครับ อย่าตกหล่นแม้แต่บาทเดียวนะครับเพราะเลข1 บาทก็สำคัญนะครับ เพราะมันจะมีประโยชน์ต่องวดต่อไป นะครับเพราะคราวที่แล้วออกที่วัดป่าหนองแค่95เป๊ะๆเลยครับ นะครับจุด95 สตางค์ออก95เฉยเลย หัวใจทนายสมเกียรติแทบจะหล่นเป็นตะตุ่ม โอเค นะวันนี้อยากรู้ว่าวัดกวนบุญจะลงท้ายด้วยเลขอะไร ทุกท่านครับกรุณาอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะไม่ใช่ให้ไปเล่นใต้ดินนะฮะสลากกินแบ่งรัฐบาล มันก็เดี๋ยวช่องที่ถ่ายทอดอยู่เหลือง นะครับ หนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล สองปึกมาแล้วครับ ผมว่าไม่น้อยนะผมจะบอกให้นะพี่น้องบ้านกวนบุญนะครับอย่ามัวแต่กินลูกชิ้นนะครับ อย่ามัวแต่กินลูกชิ้นอย่ามัวแต่กินอะไรวะน้ำอ้อยนะ ต้องเข้ามาดูหน่อยนะครับ ไม่มีใครสนใจเลยเหรอครับ นะเข้ามาดูนะฮะเข้ามาดูว่ามีคนเขาคิดถึงบ้านกวนบุญ เขาอยากทำบุญร่วมกับคนบ้านกวนบุญ นะครับเพราะฉะนั้นคนบ้านกวนบุญจะต้องทำตัวเป็นเจ้าภาพในการเข้ามาดูด้วย เดี๋ยวตกหล่นหายไปจะทำอย่างไรนะครับต้องมาช่วยกันดู นะครับแต่ผมยืนวันนี้ผมเห็นหมดครับนะ ฮะของผมไม่ได้ตาธรรมดาเนี่ยผมสี่ตา นะครับ นี่เห็นเล่นๆนี่นะเล่นๆนี่มีแบงค์ดอลลาร์ด้วยนะงานนี้งานข้าวมีแบงค์ดอลลาร์ด้วย มีคนส่งแบงค์ดอลลาร์มาด้วย 50,000เอามาอีก นู่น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  ได้แล้ว เป็น ผมเห็นน้องๆก็ประมาณสัก300,000 กว่าๆแล้วนะครับพี่น้องกวนบุญครับ ประมาณ300,000 กว่าแล้วนะครับเคยกฐินเคยเยอะขนาดนี้ไหมครับ กฐินทุกปีเยอะกว่านี้ไหมครับมีเยอะไหม เยอะกว่าไหม ไม่เยอะเลยเนาะโอ้ปีนี้เป็นปีปฐมฤกษ์เลย นะ ถ้าผู้ใหญ่ไม่ถึงใช่ไหมโอ้โหระเบิดเลยวันนี้ระเบิดเถิดเทิง นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับบ้านกวนบุญครับตอนนี้ที่อยู่ในถาดเงินถาดทอง ผมเล็งๆไปราวๆสัก300,000 กว่าแล้ว นะเดี๋ยวขาดอีกสักล้านหนึ่งมาที่ทนายสมเกียรติ เดี๋ยวขาดล้านหนึ่งมาที่ผมนะฮะ เพราะผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว1 ล้านนะครับใครขาด1 ล้านมาที่ผม นะ ตอนนี้เท่าที่เห็นแวบๆ300,000 กว่าๆเอาสินะ
ก็เป็นบรรยากาศที่จะนับ
อันนี้ปุ้นกระแสนะ
เงินกฐินกันครับว่าจะได้เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่นะฮะรอลุ้นกันนะฮะ
ค่อยๆครับค่อยๆครับ แม้แต่บาทเดียวขอความกรุณาให้เอาเข้าไปเพราะว่ามันมีผลต่อเลขท้าย3 ตัว ขอความกรุณาคุณอย่าตกหล่นนะครับเดี๋ยวเคลื่อน นะ เขียนมาเอาลงเป็น50,000ไปเลย ลงเป็น50,000ไปเลยต้นอ้อต้นอ้อ ต้นอ้อต้นอ้อตรงนี้มี20,000เอาตรงนั้น30,000เป็น50,000โอ้โหผมว่าครึ่งล้านนะครึ่งล้านนะ ผมว่าจะต่อให้ถึงครึ่งล้านเลยนะ เดี๋ยวรอตรงนี้นิดนึง 50,000รวมไปก่อนเขียนเป็น50,000ไปก่อน ตอนนี้จากการมองด้วยสายตา 350,000เกือบ400,000แล้วครับ เกือบ400,000นะครับไม่มีใครสาธุเลยเหรอ แหมว่าจะต่อสักล้านหนึ่ง รับเช็คไหมครับพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์รับเช็คไหมครับผมจะเก็บเช็คทิ้งไว้ นะฮะ ผมว่าเกินแน่นอนครับผมว่าเกินครับตรงนี้ยังไม่ได้นับเลยครับนี่ นะฮะ ผู้ใดก็ไม่รู้แม็กซ์แน่นหนาเลยกลัวเงินหล่น เขาไม่แม็กตัวเดียวเขาแม็ก3ตัวเลยแกะกันเบิร์นเลย นะ อ๋อมาไกล นะฮะ นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงกองนี้เสร็จแล้วเหลือกองนู้นกับกองนี้นะครับ รวม เอาอย่างนี้ได้ไหมครับพรุ่งนี้เท่าไหร่ครับพรุ่งนี้เท่าไหร่ ผมขอซื้อพุ่มกลับครับผมจะแบงค์พันให้ครับพรุ่งนี้เท่าไหร่ครับ ประมูล เอามานี่ เผื่อพี่น้องดูอยู่มาเอามานี่ ไม่เอามานี่เอามานี่ดิเอามานี่พรุ่งนี้เท่าไหร่ พรุ่งนี้มีเท่าไหร่ครับ พี่น้องที่ดูอยู่ในช่อง YouTube นะครับ ใครอยากได้ไปบูชาที่บ้านไว้ห้องพระนะฮะ ผมเปิดประมูลที่10,000ครับ ช่วยดูด้วยนะดูด้วยดูในช่องให้หน่อยนะครับมีใครสนใจ ดูด้วยมีใครสนใจนะครับอันนี้เป็นพุ่มนะครับเป็นเงินจริงๆนะครับไม่ใช่กระดาษกาโม่นะ ผ่านการปลุกเสกพิธีกฐินเรียบร้อยเข้มขัง
โทษนะครับ
อ้าวกูตั้งไป10,000มึงเอา 8,000 ตกลงพี่อ๋อกูหมื่นเปล่าเนี่ย8,000 มา 8,000 มา เล่นลดราคาเลยเหรอวะ ฮะ กูเอาข้างนี้เพราะข้างนี้มันแบงค์เขียว เอาข้างนี้แบงค์แดงมันไม่เท่ากัน เอาทีละอัน มีไหมมีใครแสดงความจำนงไหมครับ 8,000 บาท มีไหมครับช่อง YouTube ใครดูอยู่มีไหมครับ มีไหมครับ มีใครไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวผมเหมานะ อ้าวทำไมยกให้ผมเลยวะเนี่ย <laughs> มีไหมครับ มีไหม มีใครในช่องที่เสนอไหมครับ พี่น้อง FC นะครับที่อยากจะได้ไว้บูชานะครับเป็นกฐินเดี๋ยวผมให้พระอาจารย์ลงปากกาหมึกณชาลีติสักหน่อยหนึ่ง เข้าท่าเลยทีนี้ มีไหมฮะ มีใครมากกว่า 8,000 ไหม คือที่ประมูลนี่คือไม่ใช่อะไรนะเอาเงินเข้าวัดครับ ทุกท่านเคยได้ยินไหมครับเงินต่อเงิน นี่เอาเงินมาต่อเงินแล้วท่านก็เอาไปต่อเงินอีกทีนึงบางทีท่านอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ อย่าล้อเล่นนะครับอันนี้พุ่มสวยมากเป็นฉัตรด้วยนะ ยอดเงินในนี้มี 5,400 บาทผมให้ท่านในราคา 8,000 บาทท่านทำบุญร่วมเข้ามาแค่อีกประมาณ 2,000 กว่าบาท แต่ท่านได้ของดีกลับไปโดยท่านผู้ใหญ่จะเป็นคนจัดส่งให้ มีไหมครับมีในช่องไหม มีไหมครับไม่มีผมนับหนึ่งผมจะนับ1 ถึง 5นะครับ มีไหมครับมีใครแสดงความจำนงไหม หนึ่ง สอง มีไหมครับ อันนี้ไม่ใช่รายการของบ่าวต้นนะประมูลงาช้างอ่ะไม่ใช่นะ สาม สี่ สรุปนี้มี 5,400 จริงใช่ไหมครับ แบงค์ร้อยนี่มี 5,400 จริงใช่ไหมครับ54ใบนะครับใช่นะครับโอเค มาไหมครับมีใครมา5มีไหมครับ ไม่มีสมเกียรติเหมาครับ เอามาอันนี้ด้วยมาอันนี้มาอันนี้มีเท่าไหร่ครับแม่1,280ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย2,000น้อยไปไหมเราผ่านพิธีกรรมมาแล้ว 5,000มีใครไหมครับ 5,000 บาทกลับไปเป็น500 ล้าน เอาผมไม่พูดเล่นนะอันนี้พานเงินพานทองนะของวัดนะผ่านพิธีกฐินเรียบร้อยแล้วก็เหมือนกับธงกฐินเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นจะมี เขาเรียกว่ามีพุทธานุภาพของเขาตามความเชื่อ เอาไปบูชาที่บ้านจะได้โชคลาภ นะครับ มีไหมครับ มีไหมครับ 5,000 บาทมีใครเสนอไหม มีไหมครับ 5,000 ครับ 1,200 กว่าบาท แต่จะแลก 5,000 มีใครไหมครับ มีไหมฮะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับผม
ไม่มีผมขอยกให้กับพี่อ้อม